สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Neuroeconomic Podcast Podcast ที่เล่าเรื่องสมองผ่านมุมมองเศรษฐศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดแค่หนังผีธรรมดาเรื่องหนึ่งครับ ไม่ได้มานั่งจับจังหวะตุ้งแช่อะไร หรือดูว่าใครโดนผีหลอกแรงที่สุด แต่เราจะมาดูหนังเรื่องหนึ่งในมุมที่ลึกกว่านั้น หนังเรื่องพนอ2เป็นหนังผีไทยที่ถ้ามองให้ดีนะครับ มันไม่ได้เล่าแค่เรื่องวิญญาณ แต่มันกำลังเล่าเรื่องมนุษย์ตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายแค่ไหน เมื่อสมองอยู่ในสภาวะบิดเบี้ยว สมองที่บิดเบี้ยวคืออะไร ลองนึกภาพเวลาที่คนเรากลัวจัดๆ โกรธจัดๆ สิ้นหวัง รู้สึกผิด หรือถูกกดดันหนักมาก สมองส่วนเหตุผลจะทำงานช้าลง ขณะที่สมองส่วนเอาตัวรอดจะทำงานแทน เราไม่ได้คิดเป็นตรรกะครับช่วงนั้น แต่คิดด้วยสัญชาตญาณ ในทางจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า emotional hijacking หรืออารมณ์ยึดพวงมาลัยสมอง และในหนังพนอ2เนี่ย ตัวละครหลายคนอยู่ในสภาพแบบนั้นแทบทั้งเรื่องเลยครับ หนังผีที่ไม่ได้หลอกด้วยผี แต่หลอกด้วยความกลัว นี่เลยครับ หนังผียุคใหม่ เราไม่เน้นแต่งผีเฮี้ยนๆ แต่เราเน้นทำให้คนกลัว และถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตัวละครเนี่ยไม่ได้เจอผีตลอดเวลา แต่เจอข่าวลือ เจอเสียงกระซิบ ความเชื่อ ความรู้สึกผิดในอดีต และแรงกดดันจากคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆบิดการตัดสินใจจากรอดูก่อน กลายเป็นต้องทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้เลย จากขอคิดก่อนก็จะกลายเป็นเสี่ยงก็ต้องเสี่ยงวะ การตัดสินใจผิดไม่ได้เกิดจากความโง่ จุดที่หนังเรื่องนี้น่าสนใจที่สุดก็คือมันไม่ได้บอกว่าตัวละครโง่หรือเปล่า แต่กำลังบอกว่าใครก็ตามถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบเดียวกัน อาจตัดสินใจพลาดไม่ต่างกัน ความกลัวบีบเค้นเวลาเราทำให้ข้อมูลไม่ครบ แรงกดดันทางสังคม ความเชื่อดั้งเดิม ทั้งหมดเมื่อมารวมกันจะทำให้สมองเลือกทางที่รู้สึกปลอดภัยตอนนี้ มากกว่าทางที่สมเหตุสมผลในระยะยาว นี่คือสิ่งเดียวกับที่เกิดในโลกจริงไม่ต่างจากหนังครับ นักลงทุนเนี่ยถ้าตัดสินใจขายตอนตลาดแตกตื่น คนเชื่อข่าวลือในโซเชียล คนตัดสินใจตอนโกรธ คนเลือกเส้นทางชีวิตเพราะกลัวตกขบวน หนังผีเลยกลายเป็นกระจกสะท้อนพฤติกรรมมนุษย์ว่าไม่ใช่แค่เรื่องไสยศาสตร์ แต่มันคือเรื่องของจิตวิทยาการตัดสินใจ ในหนังพนอ2นะครับกำลังจะถามคนดูว่า ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกับตัวละครไม่มีข้อมูลที่ครบถ้วน มีแต่ความกลัว มีแต่เสียงคนรอบข้าง มีเวลาที่จำกัด คุณจะตัดสินใจได้ดีกว่านี้จริงไหม หรือคุณเองก็อาจจะถูกเลือกแบบเดียวกันกับในตัวละครในหนัง สรุปนะครับพนอ2ไม่ใช่แค่หนังผี แต่มันคือเรื่องของสมองภายใต้แรงกดดัน ความกลัวที่บิดเหตุผล สังคมที่เร่งให้เราเลือก และสุดท้ายครับ ผลลัพธ์จากการตัดสินใจ ถ้าคุณมองพนอ2แบบนี้ หนังจะไม่ได้น่ากลัวแค่เรื่องผี แต่น่ากลัวกว่าคือความเปราะบางของมนุษย์เอง ถ้าชอบพอดแคสต์แนววิเคราะห์หนังในมุมเศรษฐกิจ จิตวิทยาและสังคม อย่าลืมกดติดตามช่อง Playvestor เล่นเกมสไตล์นักลงทุนเอาไว้นะจ๊ะ แล้วตอนหน้าเราจะเอาหนังเรื่องไหนมาแกะอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ